สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคณภรอินพรหมหรือว่าครูอ้อนะคะ ในวิชการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องหนูดูแลของใช้ค่ะ เป้าหมายของการเรียนรู้ 1 บอกวิธีการดูแลอุปกรณ์การเรียนกระเป๋านักเรียนและรองเท้านักเรียน 2 ดูแลอุปกรณ์การเรียนกระเป๋านักเรียนและรองเท้านักเรียนอย่างเป็นระบบ เด็กๆรู้ไหมว่าเราควรมีวิธีการดูแลของใช้ของเราอย่างไร ไปดูกันเลยนะคะ ของใช้คือสิ่งของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมี2ประเภทนะคะ ของใช้ส่วนตัวได้แก่เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า ของใช้ส่วนรวมได้แก่ เช่นโทรทัศน์ ตู้เย็นโต๊ะโซฟา หลักการดูแลของใช้นะคะ ควรตรวจของใช้และแยกประเภท ทำความสะอาดตามวิธีที่เหมาะสม และจัดเก็บเข้าที่นะคะ ยกตัวอย่างแก้วและจานนะคะ ควรแยกประเภทในการล้างและการจัดเก็บค่ะ การดูแลและจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนค่ะ 1. แยกประเภทของอุปกรณ์การเรียน ประเภทที่ 1 เครื่องเขียน 2. สมุด 3. ดินสอ 4. หนังสือ 2. การจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนนะคะ 2.1 จัดเก็บที่โต๊ะเครื่องเขียน เรียงหนังสือหรือสมุดจากเล่มเล็กไปหาเล่มใหญ่ เก็บเครื่องเขียนไว้ในภาชนะ 2.2 นะคะ จัดเก็บไว้ในกระเป๋านักเรียน จัดหนังสือหรือสมุดตามตารางสอน เรียงหนังสือจากเล่มเล็กไปหาเล่มใหญ่ ใส่เครื่องเขียนไว้ในกระเป๋าดินสอหรือกล่องดินสอ ใส่ดินสอสีไว้ในกล่องนะคะ การดูแลกระเป๋าและรองเท้านักเรียนนะคะ ประเภทหนังนะคะ คุณสมบัติทนทานกันน้ำได้ ประเภทผ้านะคะ คุณสมบัติระบายอากาศได้ดีอ่อนนุ่มค่ะ การดูแลกระเป๋าที่ทำจากหนังนะคะ 1. เอาของออกจากกระเป๋า 2. เคาะเอาฝุ่นออก 3. เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดกระเป๋า 4. เอาน้ำยาเคลือบเงาเช็ดกระเป๋า 5. เอากระเป๋าผึ่งให้แห้ง 6. นำกระเป๋าเก็บเข้าที่ค่ะ การดูแลกระเป๋าที่ทำจากผ้านะคะ 1. เอาของออก 2. เคาะกระเป๋า 3. เอาไปแช่น้ำ 4. เอาผงซักฟอกและแปรง 5. ล้างน้ำแล้วนำไปตากแดด 6. เก็บกระเป๋าที่แห้งมาเก็บของใส่ให้เรียบร้อยค่ะ การดูแลรองเท้าหนังนะคะ 1. ปัดฝุ่นออกจากรองเท้า 2. นำรองเท้าไปผึ่งลมให้แห้ง 3. เอาแปรงขัดรองเท้า 4. น้ำยาขัดรองเท้า 5. นำรองเท้าไปเก็บเข้าที่ค่ะ การดูแลรักษารองเท้าผ้าใบนะคะ 1. เคาะฝุ่นออก 2. นำไปแช่น้ำ 3. นำไปแช่น้ำที่มีผงซักฟอกแล้วใช้แปรงออก 4. ล้างด้วยน้ำเปล่าที่สะอาด 5. นำไปตากแห้ง 6. นำไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ ลักษณะของใช้ที่ได้รับการดูแลนะคะ มีสภาพดี มีอายุการใช้งานที่ยืนยาว น่าหยิบมาใช้ สะอาด ไม่เป็นแหล่งของเชื้อโรคนะคะ ประโยชน์จากการดูแลของใช้นะคะ ฝึกทักษะการทำงาน ประหยัดค่าใช้จ่าย ใช้อุปกรณ์ในการดูแลของใช้ได้ถูกต้อง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ คุณครูมีภาระงานให้นักเรียนนะคะ บอกวิธีการดูแลของใช้มาหนึ่งประเภท ลงในสมุดการงานอาชีพนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ